รายการเพื่อนหมอเปิดคลินิกต้องบอกตามตรงว่าคงไม่ได้มาขายของไม่ได้มาขายสินค้าไม่ต้องกังวล เพื่อนหมอเปิดคลินิก สวัสดีค่ะ นี่คือรายการเพื่อนหมอเปิดคลินิกนะคะ เป็นรายการจาก My doctormate นั่นเองนะคะ วันนี้มียิ้มนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการ และได้รับเกียรตินะคะจากคุณฝนนะคะดีไซเนอร์ของเรามา วันนี้นะคะ รายการเพื่อนหมอเปิดคลินิกเป็น EP ที่เท่าไหร่คะคุณฝน
EP ที่1 ค่ะ
เป็น EP ที่1นะคะ ต้องบอกว่าเป็น EP ที่เราจะมาทำความรู้จักกัน
ใช
เพ่ราะมีผู้ติดตามของเราบางคนก็อาจจะรู้จักและว่าเราทำอะไร แต่ก็ยังมีกลุ่มลูกค้าหรือว่าผู้ติดตามบางท่านอาจจะยังไม่มั่นใจว่าอ๋อเรามีบริการอะไรหรือว่าเราทำอะไรเป็นหลักนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะ My doctormate มีที่มาอย่างไรต้องขออนุญาตแนะนำย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วพวกเราเนี่ยทำเฟอร์นิเจอร์มายาวนานและหลักๆจะทำเฟอร์นิเจอร์ประเภทเคาน์เตอร์ที่อยู่ในโซนต้อนรับประชาสัมพันธ์ ซึ่งโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีแบรนด์แรกคือ Mr. Counter ของเรา ซึ่งมีสโลแกนว่าเคาน์เตอร์ของคุณคืองานของเรา
คืองานของเรา
ชัดเจนมากว่าเราทำอะไรนั่นเองนะคะพอเราชัดเจนมากว่าเราทำอะไรนั่นก็คือว่าเราดูแลเคาน์เตอร์ต้อนรับให้ลูกค้าแทบจะทุกธุรกิจเลยที่จำเป็นต้องมีจุดต้อนรับที่โดดเด่นสวยงาม แล้วเราก็เริ่มมีกลุ่มลูกค้าจาก 100% ก็มีกลุ่มลูกค้าที่เป็นคลินิกเป็นโรงพยาบาลเริ่ม 5% 10% 50% 80% แบบมันเริ่มเยอะขึ้นจนเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
พอใหญ่ขึ้นเนี่ยเวลาที่เขาต้องการเฟอร์นิเจอร์ไปใช้ในคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลอ่ะเขาไม่ได้อยากได้แค่เคาน์เตอร์ต้อนรับละ
ใช่
เขาเริ่มอยากได้สิ่งอื่นๆที่จำเป็นในคลินิกอาทิเช่นที่เก็บประวัติคนไข้
อืม
คำว่าที่เก็บประวัติคนไข้มันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นตู้ทั่วๆไป เพราะว่าเขามีเอกสารที่มีขนาดจำเพาะเจาะจงที่ต้องเก็บเขาจำเป็นต้องมีโซนที่เอาไว้ทำห้องจัดยาโซนจัดยาโซนเตรียมยามีห้องตรวจของคุณหมอที่ภายในนั้นก็ยังจำเป็นต้องมีโต๊ะตรวจของคุณหมอมีเตียงมีชุดอ่างที่คุณหมอเอาไว้ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเริ่มที่จะมีเฟอร์นิเจอร์ในหมวดหมู่อื่นๆที่ในคลินิกจำเป็นต้องใช้เราก็เลยมีความคิดว่าในเมื่อคุณหมอให้เราดูแลแทบจะทุกส่วนภายในคลินิกละเราควรจะแยกแบรนด์ออกมาเพื่อดูแลคุณหมอให้ดีขึ้นและจำเพาะเจาะจงมากขึ้นนั่นเองนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยอยากเป็น
ใช่ค่ะ อืม
My doctormate นั่นเองค่ะ อุ้ยคำนี้นี่ต้องบอกตามตรงเลยว่าเป็นคำที่มันทำให้เรารู้ตัวอยู่เสมอว่าเราต้องทำอะไร
ค่ะใช่
เป็นคำที่เอามาครอบทัศนคติของเรา mindset ของเราเป็นเหมือนเป็นสโลแกนของเรา เวลาเราเจออะไรที่เราทำได้ เราก็จะรู้สึกว่าทำมันอย่างเต็มที่ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนหมอเปิดคลินิก เวลาเราเจออะไรที่เราทำไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราไม่เคยทำเราจะพยายามทำเพราะเราก็อยากพยายามเป็นเพื่อนหมอเปิดคลินิกอยู่ดี
เป็นเพื่อนหมอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นวลีที่มีเอาไว้เพื่อบอกเรา จริงๆ หลายคนบอกว่าอ๋อเป็นสโลแกนไว้บอกลูกค้าหรือเปล่าจริงๆเอาไว้บอกตัวเองว่าเราอ่ะอยากเป็นเพื่อนหมอเปิดคลินิกจริงๆคำว่าเป็นเพื่อนหมอเปิดคลินิกก็ไม่ได้หมายความว่า จะมาขายอย่างเดียว มาขายเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวมาขายเคาน์เตอร์คำว่าเป็นเพื่อนหมอเนี่ยมันยังมีแง่มุมอื่นๆที่บางทีคุณหมอต้องการคำแนะนำจากเราจากประสบการณ์ของเราบางทีคุณหมอเปิดคลินิกเป็นครั้งแรก เวลาเราทำอะไรครั้งแรกบางครั้งมันรู้สึกยังไม่ถนัดบางครั้งต้องการข้อมูลเพิ่ม ทีเนี้ยในเมื่อต้องการเป็นเพื่อนหมอเปิดคลินิก การเลือกเฟอร์นิเจอร์ การสั่งเฟอร์นิเจอร์เนี่ยบางทีมันมีเรื่องของดีไซน์ มีเรื่องของการจัดส่ง มีเรื่องของความเหมาะสม มีเรื่องของวัสดุ มีหลาย ๆ หลาย ๆ มิติเลยนะคะ มันไม่ได้แบบจิ้มแล้วก็เลือกได้เลย คุณฝนนะคะที่เป็น master designer ของเราเนี่ยเขาจะเป็น key หลักสำคัญนะคะ ในการเป็นเพื่อนหมอเปิดคลินิกให้คุณหมอเนี่ยได้ไปถึงเส้นชัยด้วยความสวยงามนั่นเอง ทีเนี้ยอยากให้คุณฝนลองบอกคุณหมอนิดนึง หรือว่าบอกคุณผู้ชมผู้ติดตามของเรานิดนึงว่าในมุมมองของคุณฝนเนี่ยเพื่อนหมอเปิดคลินิกเนี่ยคุณฝน มีความแบบต้องการเป็นเพื่อนแบบไหนในสิ่งที่เราอยากจะบอกคุณผู้ชม
ถ้าให้ฝนพูดและเข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่า ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวฝนนะคะเป็นคนที่ชอบตกแต่งอยู่ละชอบแต่งบ้านชอบจัดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอเราได้มาทำงานเฟอร์นิเจอร์เนอะตั้งแต่ตอนที่เราทำเคาน์เตอร์อยู่แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่ฝนทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างเช่นว่าลูกค้าต้องการสิ่งสิ่งเนี้ยผนวกกับสิ่งสิ่งเนี้ยเป็นอะไรที่เข้ากันได้ยากมากเลยแต่เราก็ทำมันออกมาจนได้แล้วสิ่งที่ทำให้ฝนรู้สึกว่าแบบมันภูมิใจที่สุดก็คือว่าตอบโจทย์ตรงเป้าแล้วลูกค้ายิ้มมีความสุขทุกครั้งที่เราได้ไปส่งงาน พอมาเป็นเพื่อนหมอเปิดคลินิกเนี่ยคือพื้นฐานเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่เกี่ยวกับหมอคือต้องบอกก่อนว่าฝนมีผู้สูงอายุ เวลาที่เราไปโรงพยาบาลต่างๆปุ๊บเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าแบบ ถ้าฉันมีโอกาสนะฉันก็อยากจะเสิร์ฟอะ อยากจะเสิร์ฟให้ทั้งแพทย์ทั้งผู้ช่วยต่างๆนานาค่ะเขาแบบทำงานกันได้อย่างสะดวกสบายโดยที่ประหยัดเวลา แล้วก็สะดวกด้วยสะดวกในการที่จะหาแบบพวกเฟอร์พวกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็ประหยัดเวลาตรงที่ว่าแบบเราไม่ต้องไปนั่งออกแบบหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ฝนรู้สึกว่าแบบ ถ้าฝนจะทำขึ้นมาจริงๆฝนก็เลย คิดว่าอยากจะตอบโจทย์ลูกค้า พยายาม create สินค้าขึ้นมา อย่างเช่นลูกค้าว่ามีแบบอยากได้อันนี้ปุ๊บพอฝนได้ point มาปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นสินค้าต่างๆสินค้าต่างๆที่อยู่ในเว็บก็คือเรียกได้ว่าผ่านการออกแบบจากการใช้งานจริงๆของลูกค้าทุกคนมันก็เลยออกมาเป็นสินค้าต่างๆซึ่งมันก็มีค่อนข้างจะ หลากหลายเหมือนกันเพราะว่าที่ออกแบบมาก็คือว่าพยายามจะตอบโจทย์คุณหมอทุกคนเพื่อให้เขาอะทำงานได้สะดวกสบายที่สุดแล้วก็จะได้มีเวลาไปดูแลคนไข้
อย่างเต็มที่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำเขาเรียกว่าคำนิยามเพราะว่าเพื่อนหมอเปิดคลินิกเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่พยายาม บอกเราหล่อหลอมเราอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรในแง่มุมของคุณฝนเนี่ยคือดูแลในเรื่องของสินค้าดูแลในเรื่องของ Product ว่าอันเนี้ยทำออกมาต้องมอบความสะดวกสบายมีความหลากหลายถ้าใครเข้าไปชมสินค้าของเราต้องบอกตามตรงว่าบางครั้งเนี่ยตู้ที่มีขนาดใกล้เคียงกันแบบไซส์เดียวกันเลยแต่ทำไมถึงจะต้องมีบานตู้ที่แตกต่างกันมีฟังก์ชันมีชั้นวางที่บางทีต่างกันแค่นิดเดียวดูแทบไม่ออกแต่ไอความต่างเล็กๆน้อยๆนั่นแหละคือรายละเอียดที่เราพยายามจะเสริมให้ลูกค้าได้สิ่งที่เอาไปใช้แล้วเกิดความสะดวกมากที่สุดบางคนอาจจะเหมาะกับฟังก์ชันแรกบางคนอาจจะสะดวกใช้แบบฟังก์ชันที่2เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยมีสิ่งที่คุณจะไปเลือกเอาไปใช้งานได้อย่างตรงโจทย์มากที่สุดนั่นเองอันนี้ในแง่ของการเป็นเพื่อนหมอเปิดคลินิกก็ต้องบอกตามตรงว่ามันทำให้เราทำงานอย่างตั้งใจจริงๆค่ะ
ฝนขอเพิ่มอีกสักนิดนึง นอกจากที่ฝนน่ะมีความตั้งใจว่าจะ create สินค้าต่างๆอ่ะให้คุณหมอเนี่ยทำงานสะดวกเนาะแล้วมีเวลาไปให้กับคนไข้ มันจะ มีลูกค้าบางกลุ่มอะค่ะที่เขาเริ่มเปิดคลินิก ไม่รู้จะเริ่มยังไง แม้แต่กระทั่งว่า พอดี หนูมีห้องนะคะ แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าจะวางอะไรยังไงดี มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบสนุกอะนะ เราไปช่วยเขาคิดอย่างเงี้ย มันก็แบบสนุกกับการทำงานแล้วก็พอตอบโจทย์เขาได้อย่างเงี้ยแล้วมันก็รังสรรค์ขึ้นมาเป็นต่างๆนานาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบเราเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้นะ เพราะว่าหลังจากที่ส่งงานไปปุ๊บเนี่ยเขามีรอยยิ้มอย่างที่ฝนบอก แม้แต่คนที่เข้ามาใช้เขาเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมีแต่ลูกค้าชมนะเอ้ยแบบสวยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าแบบแบบ ความตั้งใจที่เราจะเป็นเพื่อนคุณอะ มันสำเร็จแล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องความประทับใจต้องบอกอย่างนี้เราอะดูแลลูกค้าที่เป็นทั้งคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยความประทับใจอะมันมีมากกว่า1เคสให้เราพูดถึงแต่ว่าถ้าวันนี้ต้องพูดถึงสัก1เคส คุณฝนเริ่มเลยค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นของฝน ความประทับใจเรียกว่าเป็นความประทับใจแล้วก็
ภูมิใจ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้รับเกียรติมากด้วยนะสำหรับฝนก็คือที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วสาขาหลักห้าค่ะ
อืม
ที่นั่นเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบคือ มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นสเกลที่เขาแยกออกมาเนาะแต่ก็ตั้งแต่ชั้นหนึ่งอะค่ะถึงชั้นบนสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าได้รับเกียรติตรงนั้นแม้แต่ในวันที่เปิดงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือพี่คนที่เขามาดีลกับเราเขาก็แบบเออเฮ้ยสวยเนอะแบบตอบโจทย์แบบเขาใช้งานได้ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกได้ว่าแบบ ต้องบอกก่อนว่างานดีไซน์ที่นั่นเนี่ยเป็นงานดีไซน์ที่แตกต่างจากที่ฝนมีจากเว็บเลยนะ เพราะว่าโจทย์เนี่ยคือแบบว่าแบบ ต้องแปลกอ่ะจะต้องไม่เหมือนที่อื่นแล้วมีความหรูเป็นความหรูที่แบบว่าแบบต้องแทรกความอบอุ่นที่แบบเข้มข้นเข้าไปด้วยพอเราตอบโจทย์ตรงนั้นได้แล้วแบบมันมีความรู้สึกว่าแบบค่อนข้างจะภูมิใจมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เกี่ยวกับตรงนั้นเนี่ย น่าจะเกี่ยวกับ ผู้สูงอายุด้วยอะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเออฉันภูมิใจที่ฉันแบบได้ไปทำสถานที่นี้เพื่อให้คนในละแวกนั้นนะคะเขาได้มีที่รักษาที่มันดี
อืม
อืม
ยิ้มเติมนิดนึงค่ะว่าที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วสาขาหลักห้าเนี่ยเขาเหมือนเป็น สาขาแยกย่อยมาที่จะคอยแบบว่าให้บริการคนไข้เหมือนช่วยแบ่งเบาจากสาขาหลักจากโรงพยาบาลหลักบางทีก็อาจจะเป็นในเรื่องของการกายภาพหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่ไม่ได้แบบมีหัตถการจริงจังที่จำเป็นต้องไปใช้บริการ
ใช่ค่ะ
ที่สาขาหลักนะคะทีเนี้ยพอแยกออกมาปุ๊บเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าที่มาที่ไปเนี่ยของทางโรงพยาบาลสาขาเนี้ยคือมันสำหรับยิ้มมันมีความรู้สึกว่ามันผ่านการร่วมแรงร่วมใจจากผู้คนมากมายอันดับแรกเลย งบประมาณเป็นงบประมาณที่เรียกได้ว่าไม่ได้มาจากงบประมาณอันนี้คือที่ทราบมานะคะจากการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ก็คือว่าเป็นงบประมาณที่มาจากชาวบ้านหรือว่าผู้ใจบุญทั้งหลายเป็นการแบบทอดผ้าป่าเพื่อให้มีงบส่วนนี้มาปลูกสร้างอาคารนี้มันเลยมีความรู้สึกว่ามันเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจมันมหัศจรรย์มากแค่มีแบบกองผ้าป่าขึ้นมาสามารถสร้างเป็นหนึ่งอาคารที่เอาไว้ดูแลคนป่วยให้มีที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้งพยาบาลคุณหมออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเราเข้าไป อาจจะไม่ใช่ความประทับใจของคุณฝนคนเดียวคือสำหรับยิ้มก็เช่นกันพอเราได้เข้าไปดูแลไปเข้าไปในหน้างานแล้วแบบทุกอาคารคือในหนึ่งอาคารในทุกๆชั้นเนี่ยเราดูแลในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันทำให้เรารู้เลยว่าแบบ ยิ่งมันมาจากงบประมาณที่เกิดจากการทอดผ้าป่าร่วมแรงร่วมใจเจ้าหน้าที่อ่ะเขาอ่ะดีใจแล้วก็ใส่ใจในทุกๆจุดจริงๆว่าต้องการเขาคือต้องการให้คนไข้หรือว่าคนที่มาใช้บริการเนี่ยประทับใจแล้วส่วนหนึ่งเขาอ่ะให้เกียรติคนที่เป็นเจ้าของงบประมาณด้วย
อืม
กลัวว่าจุดนี้ถ้าเราเป็นผู้บริจาคเป็นส่วนหนึ่งที่ให้เงินมาบริจาคตรงนี้มองมาแล้ว มันสวยงามแล้วหรือยังมันดีพอแล้วหรือยังทำให้เขาอะประณีตในทุกๆจุดว่าไม่ใช่เพียงแค่มีโต๊ะตัวหนึ่งแล้วก็ให้บริการเขาต้องการให้มันดู
ค่อนข้างจะใส่ใจมาก
สวยงาม ภูมิใจโออาดูดีดูภูมิฐานมันก็เลยทำให้เรารู้สึกได้ว่านอกจากเราได้งบประมาณมาแล้วพึงทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนที่มาใช้บริการยังนึกถึงเขาเรียกว่าที่มาของงบประมาณว่าเราต้องการให้เขาเห็นแล้วเขาก็ภูมิใจไปกับเจ้าหน้าที่ที่เขาอะดูแลโครงการนี้ด้วยมันเลยทำให้เรายิ่งตั้งใจเข้าไปใหญ่
ๆใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งความประทับใจสำหรับยิ้มก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นของยิ้มที่ยิ้มนึกอีกแง่มุมหนึ่งนะในความประทับใจตั้งแต่ยิ้มได้ทำ My doctormate มาต้องบอกว่า คลินิกมีเยอะมากในประเทศไทย สมมุติว่าเราเดินทางไปที่ใดๆเราก็จะเจอคลินิกก็คละกันไม่ว่าจะเป็นรักษาคนรักษาสัตว์หมอตาหมอกระดูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในทุกๆที่ทุกจังหวัดทุกหนแห่งชุมชนมักจะมีคลินิกที่เปิดใหม่อยู่เรื่อยๆแต่คลินิกที่อยู่ต่างจังหวัดในบางครั้งอ่ะเขาไม่มีเฟอร์นิเจอร์เขาหาเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ง่ายๆคือเราอาจจะหาร้านเฟอร์นิเจอร์ได้หรืออาจจะหาช่างได้แต่สำหรับบางพื้นที่จริงๆเขาอาจจะไม่ได้ต้องการการตกแต่งที่จะว่าจ้างทั้งช่างรับเหมาทั้ง interior เข้าไปในภูมิลำเนาของคุณหมออะไรเงี้ยหรือว่าในชุมชนที่อยู่ไกลๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะแค่ต้องการ โต๊ะทำงานสักหนึ่งตัว ชุดหัตถการตู้จัดยาที่เก็บประวัติคนไข้เขาก็สามารถที่จะเปิดคลินิกแล้วก็ดูแลคนในชุมชนนั้นได้แล้วอย่างน้อยๆก็สามารถเปิดเป็นคลินิกเพื่อรักษาเพื่อตรวจคนที่มาในชุมชนเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากในไกลๆหลายครั้งเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปซื้อของพวกนี้ที่ไหนแต่พอเขารู้จัก My doctormate เขาบอกว่าเขาจะเปิดคลินิกแล้ว เขาก็จะสั่งเคาน์เตอร์ต้อนรับไปข้างหน้าหนึ่งตัวเนาะเราก็ไม่กล้าเรียกว่าเคาน์เตอร์พยาบาลเพราะคุณหมอก็แทบจะทำทุกหน้าที่คือมันเป็นคลินิกไม่ได้ใหญ่ มีเคาน์เตอร์หนึ่งตัวมีตู้ด้านหลังที่อาจจะวางขวดยาเก็บเวชระเบียน มีแค่นี้สั่ง2ชิ้น เขาก็เปิดคลินิกได้แล้วอะคือบางครั้งอะความประทับใจไม่ใช่คือความยิ่งใหญ่นะสำหรับยิ้มแต่แบบเท่านี้เขาก็เปิดได้แล้ว แล้วยิ่งอย่างสมมติเล่าเรื่องเคสที่สามารถยกตัวอย่างได้ล่าสุดลูกค้าอยู่จังหวัดพังงา ถือว่าไกลจากเรามากเป็นอยู่ภาคใต้เลยก็ เปิดคลินิกอยู่แล้วแล้วมีความรู้สึกว่าอยากปรับลุคนะอยากให้ทันสมัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งเฟอร์นิเจอร์จากเราไปเพราะเลือกธีมสีได้โทนสีได้รอบนี้ฉันจะมินิมอลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เปิดเป็นคลินิกรักษาสัตว์เขาสั่งตู้ยาไปวัดพื้นที่ต่างๆนานาอะไรเงี้ยคุยกันวันที่เขาได้ของคือเส้นทางมันยาวนานมากค่ะคุยกันมาเป็นเพื่อนกันเนาะก็คุยกันเยอะเลย <laughs> ก็คุยกันเยอะเลยแต่ว่าเส้นทางมันดำเนินไปจนถึงวันที่สินค้ามันไปถึงปลายทาง คือโดยปกติเราสั่งของอ่ะเราได้รับของเต็มที่คือเราแกะ ใช้เสพกินจบ
<laughs>
ถูกไหมว่าของได้ถูกต้องนะจำนวนถูกต้อง แต่คือลูกค้าเขาประทับใจเขารู้สึกดีใจจนเขาต้องโทรกลับมาบอกว่าเขาได้ของแล้วนะมันดีมากเลยมันตรงปกมากเลยเขาขอบคุณเราหลายๆครั้งอ่ะมันเหมือนแบบ มันเป็นสิ่งที่เขาได้แล้วเขารู้สึกว่ามันทำให้ในคลินิกเขาจัดสรรยาได้เป็นอย่างดีประหยัดพื้นที่เขามากเลยมันสามารถที่จะทำให้คลินิกของเขาเนี่ยมีอารมณ์ที่เปลี่ยนไปจากเฟอร์นิเจอร์ตัวเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย ของบางชิ้นสำหรับเราคือเฟอร์นิเจอร์แค่1ชิ้นแค่1รุ่นภายใน My Doctor Mate ของเราแต่สำหรับลูกค้ามันยิ่งใหญ่มันแบบโอ้มันสร้างความสะดวกในโซนนี้มันเติมเต็มความสวยในมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าสินค้าเราทุกตัวเฟอร์นิเจอร์เราทุกชิ้นน่ะมันมีความหมายสำหรับลูกค้าในทุกจุดที่เขาไปใช้ไปวางจริงๆมันก็เลยแบบ ขอบคุณลูกค้าที่โทรกลับมาขอบคุณน่ะมันทำให้รู้ว่าแบบ เขาชอบมันจริงๆมันแบบ เราไปทำให้เขามีความสุขจริงๆอ่ะเนี่ยแหละก็เป็นเพื่อนเนาะเห็นเพื่อนมีความสุขเพื่อนก็ happy ก็แค่นั้นแหละใช่ประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้วันนี้ก็มี3ประเด็นเนาะที่เราอ่ะพยายามที่จะตั้งหัวข้อเพื่อร้อยเรียงเป็นเรื่องราวมาแนะนำตัวว่าวันนี้
แล้วก็มีความสุขไปด้วย
My Doctor Mate คืออะไร แล้วเพื่อนหมอเปิดคลินิกเนี่ยเกี่ยวข้องยังไงนะคะและเราก็ได้บอกเล่าความประทับใจอย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้เราได้รู้จักกันแล้วแต่สิ่งที่เราจะมาพบกับคุณผู้ชมในรูปแบบรายการเพื่อนหมอเปิดคลินิกต้องบอกตามตรงว่าคงไม่ได้มาขายของไม่ได้มาขายสินค้าไม่ต้องกังวลแต่ว่าเราคิดว่า มันมีหลายๆประเด็นหลายๆมุมมากเลยที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำมาให้คนที่กำลังจะเปิดคลินิกหรือคุณหมอหรืออยากเป็นหมอหรือว่าเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นเพื่อนหมอเราก็เลยจะเนี่ยเขาเรียกว่านำเนื้อหาสาระความรู้ต่างๆในแง่มุมอื่นๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าเรามาทำให้รายการเราน่าสนใจน่าติดตามแล้วก็มีแต่เนื้อหาดีๆอาจจะทั้งมีสาระ <laughs> อาจจะทั้งสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อความผ่อนคลายเพื่อความบันเทิงนะคะก็เชิญชวนเพื่อนๆนะคะที่เป็นหมอด้วยกันเนี่ยมากดติดตามพวกเราไว้ยิมก็จะตั้งใจทำรายการนี้ให้น่าติดตามแล้วก็มีประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะมาเขาเรียกว่ามาให้ความรู้ได้อย่างในแง่มุมของคุณฝนเนี่ยก็มีหลายๆไอเดียที่จะมาแบ่งปันได้ในแง่ของการจัดสรร บางหน้างานมีพื้นที่เล็กๆจะทำยังไงให้ลูกค้าไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมาให้แง่มุมในเรื่องของสิ่งที่เขาถนัดนั่นคือเรื่องของการงานดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งใจว่าจะตั้งใจทำรายการนี้ให้น่าสนุกแล้วก็น่าติดตามก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะในรายการเพื่อนหมอเปิดคลินิกค่ะ